ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน
นางประนอมแสงลีจ้าบ้านโคกกลางหมู่สิบสองตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจ้า
นางประนอมแสงรีได้รับสนับสนุนอุปกรณ์ประกอบอาชีพจากมูลนิธิป่อเต็กตึง ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนยากจนให้สามารถจัดการชีวิตได้อย่างเหมาะสมและพึ่งพาตนเองได้ ครัวเรือนนางประนอมแสงรีเป็นครัวเรือนผู้มีรายได้น้อยที่มีทักษะการประกอบอาชีพสามารถพัฒนาตนเองได้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนด้วยโมเดลสี่สร้างสี่ทอ ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อบูรณาการการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเป้าหมายให้ดีขึ้น
ซอยเพิ่มรายได้เฮาขึ้นมา เฮาเงินเดือนสำนี้เฮาก็เอาไว้ให้อยู่ซื้ออยู่ซื้อกินค่ะ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนด้วยโมเดลสี่ทอ ทัศนคติเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าได้รับโอกาส ความรู้สึกของครัวเรือนเป้าหมายที่มีต่อชีวิตความเป็นอยู่ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตนเองชุมชนและสังคม ทุกคนมีศักยภาพสามารถมีทักษะความชำนาญจากการฝึกปฏิบัติจนสามารถปฏิบัติได้ด้วยความรวดเร็วและถูกต้องมีความถนัดในอาชีพตนเอง รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ หลุดพ้นจากความยากจน ครัวเรือนมีทางออกคิดและตัดสินใจว่าจะแก้ไขความยากจนของตนเองได้ การแก้ไขปัญหาความยากจนระดับครัวเรือน มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาที่สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละครัวเรือน ครัวเรือนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพัฒนาตนเองได้ การปรับทัศนคติการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้การออมการทำบัญชีครัวเรือน และการจัดทำแผนชีวิต โดยระดมความร่วมมือในการทำงานของส่วนราชการชุมชนและภาคเอกชน มุ่งแก้ปัญหาให้แก่ครัวเรือนที่ยากจน เพื่อให้เกิดการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส